V O A News.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง Voice of America ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันจันทร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาในประเทศไทย หัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้นะครับ ยูเครนประกาศยึดคืนเมืองลีแมนอย่างสมบูรณ์ พร้อมเดินหน้าทวงกลับพื้นที่ภาคตะวันออก เหตุจลาจลในสนามฟุตบอลอินโดนีเซียทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน และยอดเสียชีวิตจากเฮอริเคนเอียนพุ่งแตะ ห้าสิบเอ็ด รายนะครับ รวมทั้งวัคซีนโควิด mRNA ของจีนได้รับอนุมัติให้ใช้แล้วในอินโดนีเซียเป็นประเทศแรก ในส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับ สงครามในยูเครนส่งผลอย่างไรต่อเป้าหมายพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมของเอเชีย เรามีคำตอบในเรื่องนี้ รวมทั้งเรื่องสายการบินในสหรัฐยังรอการเดินทางของทริปทำงานกลับมาดีขึ้นนะครับ และส่งท้ายกันวันนี้ อาหารกลางวันพ่วงความสนุกช่วยส่งเสริมเด็กกินอาหารเพื่อสุขภาพ ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ ครับ ยูเครนประกาศในวันอาทิตย์ว่าสามารถยึดเมืองลีแมนและเมืองอื่นๆทางภาคตะวันออกจากการยึดครองของทหารรัสเซียได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินอ้างว่าผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประกาศผ่านคลิปวิดีโอทางสื่อเทเลแกรมในวันอาทิตย์ว่าลีแมนปลอดจากรัสเซียแล้ว ทางรัสเซียยังไม่ได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับคำประกาศของยูเครนนะครับ แต่เมื่อวันเสาร์ทางการรัสเซียรายงานว่าทหารของตนได้ถอยร่นจากพื้นที่ดังกล่าวเนื่องจากเกรงว่าจะถูกทหารยูเครนล้อมเอาไว้ ทั้งนี้รัสเซียยึดเมืองลีแมนไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม และใช้เมืองนี้เป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งและกักเก็บเสบียงสำหรับปฏิบัติการทางทหารในเขตปกครองดอนเนสก์ การสูญเสียเมืองลีแมนถือเป็นความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดของรัสเซียในสงครามในยูเครนนะครับ หลังจากที่กองกำลังยูเครนเริ่มยึดพื้นพื้นที่คืนในเขตปกครองคาคิฟเมื่อเดือนที่แล้ว และกดดันทหารรัสเซียให้ถอยร่นประชิดชายแดน เดวิด เพเทรัส อดีตผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองกลางสหรัฐหรือ ซี ไอ เอ กล่าวต่อรายการ This Week ของสถานี เอ บี ซี นะครับ ว่าปูตินจะยังคงพ่ายแพ้ในสมรภูมิต่างๆ แต่คำถามสำคัญคือกองทัพรัสเซียจะยอมยกธงขาวเมื่อไหร่นะครับ และว่าแม้ปูตินขู่ว่าจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ต่อยูเครน ก็ไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางของสงครามครั้งนี้ได้ ภาพถ่ายและวิดีโอที่เผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์แสดงให้เห็นทหารยูเครนชานเมืองลีแมนโบกธงชาติสีเหลืองและฟ้าพลางร้องเพลงว่าลีแมนจะเป็นของยูเครน เซอร์ฮีไฮไดนะครับผู้ว่าการเขตปกครองลูฮันสก์ซึ่งอยู่ติดกับดอนเนสกล่าวว่าการยึดเมืองลีแมนคืนจากรัสเซียจะช่วยให้ยูเครนสามารถยึดพื้นที่ต่างๆที่สูญเสียไปกลับคืนจากรัสเซียได้มากขึ้นนะครับรวมทั้งเขตปกครองลูฮันสก์ที่รัสเซียอ้างการผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียแล้วด้วย เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับประธานาธิบดีปูตินประกาศผนวกพื้นที่ในสี่เขตปกครองของยูเครนเข้าด้วยกันคือลูฮันสก์ ดอนเนสก์ เคอร์ซอน และซาปอริเซียซึ่งปูตินบอกว่าจะกลายมาเป็น ส่วนหนึ่งของรัสเซียตลอดไปนะครับนอกจากนั้นประธานาธิบดีปูตินยังเอ่ยปากด้วยว่าตนพร้อมจะใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนของรัสเซีย แต่ทางชาติตะวันตกนะครับ ได้ออกมาต่อต้านการลงประชามติในพื้นที่ทั้งสี่แห่งของยูเครนซึ่งรัสเซียผนวกเข้าไว้เป็นส่วนหนึ่งของตัวเองแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงเรียกร้องให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยุติการก่อความรุนแรงและความตายวนเวียนไม่จบสิ้นจากสงครามในยูเครนโดยโป๊ปฟรานซิสตรัสต่อคริสตศาสนิกชนที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์สในกรุงวาติกันในวันอาทิตย์นะครับว่า คำขอของข้าพเจ้าส่งตรงไปถึงประธานาธิบดีรัสเซียขอร้องให้หยุดการก่อความรุนแรงและความตายวนเวียนไม่จบสิ้น พระองค์ทรงตรัสไปถึงประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนด้วยว่าขอให้เปิดใจรับข้อเสนอเพื่อสันติภาพอย่างจริงจังเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนยูเครนจากสงครามในครั้งนี้นะครับ นอกจากนี้พระสันตะปาปาฟรานซิสทรงเตือนถึงภัยคุกคามจากอาวุธนิวเคลียร์ในขณะที่กำลังเกิดความตึงเครียดยิ่งขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยพระดำรัสของประมุขศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกในครั้งนี้ถือเป็นคำขอที่แข็งขันที่สุดนะครับนับตั้งแต่รัสเซียส่งกำลังรุกรานยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์และมีขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินเพิ่งประกาศผนวกเขตปกครองสี่แห่งของยูเครนเข้าเป็นของรัสเซียเมื่อวันศุกร์อีกด้วยนะครับ ครับและสงครามในยูเครนและมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียก็ได้ส่งผลกระทบต่อตลาดพลังงานโลกนะครับซึ่งไม่เพียงแต่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศในยุโรปที่พึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบต่อเป้าหมายการใช้พลังงานสะอาดและการลดก๊าซเรือนกระจกของหลายประเทศในเอเชียด้วยนะครับวันนี้คุณวรางคณาชมชื่นเรียบเรียงรายงานพิเศษจากสำนักข่าว เอ พี มาเสนอครับ
ค่ะหลังการเกิดสงครามในยูเครนและการห้ามนำเข้าพลังงานจากรัสเซียทำให้เกิดการแข่งขันในตลาดพลังงานโลกและผลักดันราคาพลังงานให้พุ่งสูงขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ ปัจจัยดังกล่าวค่ะได้ทำให้หลายประเทศในเอเชียต้องหันมาให้ความสำคัญกับการสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน มากกว่าการบรรลุเป้าหมายพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมที่เคยตั้งไว้ ซึ่งนั่นหมายความว่าบางประเทศร่ำรวยได้หันไปเพิ่มการผลิตพลังงานสะอาด ในขณะที่บางประเทศนั้นตัดสินใจว่าจะยังไม่ลดการใช้พลังงานฟอสซิล สำนักข่าว เอ พี ได้ยกตัวอย่างหลายประเทศในเอเชีย เช่นจีนและอินเดีย ที่ในระยะสั้นนี้ต้องหันไปพึ่งพาพลังงานจากการเผาไหม้ถ่านหิน ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงราคาถูกที่สุดและสกปรกที่สุด และยังเป็นตัวการสำคัญในการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศอีกด้วย ปัจจุบันจีนเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก โดยรัฐบาลกรุงปักกิ่งได้ตั้งเป้าที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกสิบ ส่วนอินเดียนั้นนะคะ วางแผนจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ ช้ากว่าจีนหนึ่งทศวรรษ อินเดียเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามากเป็นอันดับสามของโลก ก่อนหน้านี้อินเดียต้องการใช้พลังงานน้อยมาก แต่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า คาดว่าความต้องการพลังงานของอินเดียจะพุ่งแซงหน้าประเทศอื่นๆ อย่างไรก็ดี ความต้องการพลังงานที่สูงของทั้งจีนและอินเดีย ก็ทำให้สองประเทศนี้ตระหนักดีว่าจะต้องเพิ่มการใช้พลังงานสะอาดในประเทศด้วยเช่นกัน โดยจีนเป็นผู้นำของการใช้พลังงานหมุนเวียน และพยายามลดการพึ่งพาพลังงานจากฟอสซิล ส่วนอินเดียนั้นได้ลงทุนอย่างมหาศาลไปกับการผลิตพลังงานหมุนเวียน และตั้งปณิธานว่าจะใช้พลังงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากแหล่งพลังงานสะอาดภายในปี สองพันสามสิบ อีกด้วย ส่วนที่ญี่ปุ่นและเกาหลีค่ะ เป็นสองประเทศที่กำลังผลักดันการใช้พลังงานนิวเคลียร์ หรือพลังงานปรมาณู ถึงแม้ว่าจะยังมีกระแสต่อต้านการใช้พลังงานนิวเคลียร์ หลังเหตุภัยพิบัติโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะ เมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนก็ตาม ฤดูร้อนของญี่ปุ่นที่มาถึงก่อนกำหนด ทำให้เกิดปัญหาไฟฟ้าไม่พอใช้ และทำให้รัฐบาลกรุงโตเกียว ประกาศแผนเร่งการตรวจสอบความปลอดภัย เพื่อทำให้เตาปฏิกรณ์ปรมาณูของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ กลับมาใช้ได้อีกครั้ง ส่วนประเทศเพื่อนบ้านอย่างเกาหลีใต้ยังไม่ได้รับผลกระทบในระยะสั้นจากสงครามในยูเครน เพราะเกาหลีใต้นำเข้าก๊าซธรรมชาติจากประเทศกาตาร์และออสเตรเลีย และนำเข้าน้ำมันจากกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง อย่างไรก็ตามเกาหลีใต้อาจจะได้รับผลกระทบทางอ้อม จากการที่กลุ่มประเทศยุโรปที่กำลังพยายามเสาะแสวงหาพลังงานจากแหล่งประเทศผู้ผลิตเดียวกัน ซึ่งอาจทำให้ราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้น รัฐบาลกรุงโซลได้สนับสนุนการใช้ไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ เช่นเดียวกับญี่ปุ่น และได้แสดงความลังเลที่จะลดการพึ่งพาพลังงานจากถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ เพราะเห็นว่ายังมีความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ส่วนที่อินโดนีเซียนะคะ สงครามในยูเครนที่ส่งผลให้ราคาก๊าซธรรมชาติพุ่งสูงขึ้น ได้บีบให้รัฐบาลกรุงจาการ์ตาตัดลดการให้ความช่วยเหลือของรัฐ เพื่อพยุงราคาน้ำมัน และค้ำยันไม่ให้ราคาค่าไฟฟ้าสูงจนเกินไป อย่างไรก็ตาม อนิสา อาซูฮาโซโน แห่งสถาบัน International Institute for Sustainable Development กล่าวกับสำนักข่าว เอ พี ว่านี่เป็นวิธีการปฏิรูปแบบเร่งรีบ โดยที่ไม่ได้หาทางแก้ปัญหาว่าจะทำให้อินโดนีเซียลดการใช้พลังงานจากฟอสซิล และบรรลุเป้าหมาย ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ ภายในปี สองพันหกสิบ ได้อย่างไร อินโดนีเซียเป็นผู้ส่งออกถ่านหินเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ และได้เพิ่มการส่งออกถ่านหินขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า เท่า ระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนในปีนี้ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีที่ผ่านมา ทั้งนี้ก็เพื่อตอบสนองความต้องการของประเทศในทวีปยุโรป อินโดนีเซียจะต้องเพิ่มงบประมาณด้านพลังงานสะอาด สาม เท่า ภายในปี สองพันสามสิบ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ แต่ยังมีความกังขาว่าอินโดนีเซียจะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้อย่างไร ดิฉันวรางคณาชมชื่น Voice of America กรุงวอชิงตัน
ขอบคุณครับคุณวรางคณาครับ ยังเป็นเรื่องในเอเชียนะครับโดยเฉพาะอินโดนีเซียมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คนในเหตุการณ์ความวุ่นวายที่สนามฟุตบอลแห่งหนึ่งของสโมสรในอินโดนีเซียเมื่อวันเสาร์นะครับหลังจากที่ตำรวจใช้แก๊สน้ำตาสลายบรรดาแฟนฟุตบอลที่ก่อจลาจลหลังเกมการแข่งขันจบลงจนทำให้เกิดความแตกตื่นและเหยียบกันจนเสียชีวิตนะครับเหตุเหยียบกันตายครั้งนี้เกิดขึ้นที่สนามกีฬากันจูรูฮานอำเภอมาลังจังหวัดชวาตะวันออกอินโดนีเซียหลังจากที่ทีมเจ้าบ้านอาเรมา เอฟ ซี พ่ายแพ้ต่อทีมเปอร์เซบายา เอฟ ซี สามต่อสอง แฟนฟุตบอลของทีมเจ้าบ้านไม่พอใจนะครับแล้วก็ขว้างปาขวดและสิ่งของต่างๆใส่นักฟุตบอลและเจ้าหน้าที่ในสนามหลายคนวิ่งลงไปในสนามฟุตบอลจนเกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ โดยในช่วง ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาทีมอาเรมาไม่เคยพ่ายแพ้ในบ้านต่อทีมคู่ปรับเปอร์เซบายามาก่อนนะครับก็เลยทำให้ฟุตบอลเกิดความไม่พอใจขึ้นมา หัวหน้าตำรวจอำเภอมาลังบอกว่ามีผู้เข้าชมเกมเมื่อวันเสาร์ สี่หมื่นสองพัน คน ซึ่งทั้งหมดเป็นแฟนของทีมเจ้าบ้านนะครับเนื่องจากผู้จัดการแข่งขันนั้นสั่งห้ามแฟนของทีมเยือนเข้าสนามเพื่อป้องกันเหตุวุ่นวายนั่นเอง ตำรวจปราบจลาจลพยายามเข้าควบคุมสถานการณ์และยิงแก๊สน้ำตาใส่แฟนฟุตบอลนะครับรวมทั้งบนอัฒจันทร์ก่อให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่แฟนบอลที่พยายามแย่งกันหาทางออกจากสนามกีฬาจนเป็นเหตุให้เหยียบย่ำกันเสียชีวิตนะครับตำรวจเปิดเผยว่ามีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุอย่างน้อย สามสิบสี่ คนเป็นตำรวจสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกมากกว่าสามร้อยคน โดยในจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นเป็นเด็กหลายคนนะครับ ถือเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมจากการแข่งขันกีฬาที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลก ประธานาธิบดีโจโกวิโดโดแถลงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะมีโศกนาฏกรรมจากการแข่งขันฟุตบอลภายในประเทศนะครับ พร้อมทั้งสั่งการให้สืบสวนมาตรการรักษาความปลอดภัย โดยเฉพาะการนำแก๊สน้ำตามาใช้ในสนามกีฬา ส่วนทางจีอันนี่ อินฟานติโน ประธานสมาพันธ์ฟุตบอลโลกหรือฟีฟ่ามีแถลงการแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์นี้นะครับ โดยระบุว่าวงการฟุตบอลโลกต่างตกตะลึง ทางด้านสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย สั่งระงับการแข่งขันฟุตบอลลีกสูงสุดในประเทศ โดยไม่มีกำหนดนะครับ และสั่งห้ามทีมอเลมาจากการเป็นเจ้าบ้านตลอดการแข่งขันในฤดูกาลนี้นะครับ ยังอยู่ในอินโดนีเซียครับ สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าอินโดนีเซียอนุมัติให้ใช้วัคซีนโควิดแบบ mRNA ที่ผลิตโดยบริษัทจีนแล้วนะครับ ถือเป็นประเทศแรกในโลกที่รับรองวัคซีนดังกล่าว ซึ่งยังไม่ได้ผ่านการอนุมัติให้ใช้แม้แต่ในประเทศจีนเองนะครับ สำนักงานอาหารและยาของอินโดนีเซียหรือ บี พี โอ เอ็ม อนุมัติให้ใช้วัคซีนโควิดของบริษัท Walmax Biotechnology ซึ่งใช้เทคโนโลยี mRNA เหมือนกับวัคซีนโควิดของไฟเซอร์และโมเดอร์นา Walmax ใช้เวลาพัฒนาวัคซีนนี้มากกว่า สอง ปีนะครับ มุ่งเป้าไปที่เชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ดั้งเดิม โดย Walmax ทดสอบวัคซีนนี้ในหลายประเทศ รวมทั้งอินโดนีเซีย เม็กซิโก และจีน แต่ยังไม่เคยเผยแพร่ผลการทดสอบและประสิทธิผลของวัคซีนดังกล่าว เพนนี่ ลูกิโต ผู้อำนวยการ บี พี โอ เอ็ม กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าวัคซีนที่มีชื่อว่า เอ ดับเบิลยู Corona นี้มีประสิทธิผล แปดสิบสามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ทั่วไปนะครับ และ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้กับสายพันธุ์โอมิครอนที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบัน แต่ไม่ได้เผยรายละเอียดอื่นๆนะครับ ทั้งนี้มีบริษัทเวชภัณฑ์ของจีนหลายแห่งที่พัฒนาวัคซีนโควิดแบบ mRNA แต่ Walmax ถือเป็นบริษัทแรกที่มีการทดสอบในวงกว้างกับคน โดยพัฒนาวัคซีนภายใต้การสนับสนุนของกองทัพจีนนะครับ สำหรับวัคซีนที่ใช้ในอินโดนีเซียนี้ Walmax จะผลิตร่วมกับบริษัทของอินโดนีเซีย คือ Etana Biotechnologies อย่างไรก็ตามยังไม่ชัดเจนนะครับว่าทางการอินโดนีเซียจะนำวัคซีนใหม่นี้มาใช้อย่างไร เพราะปัจจุบันอินโด เอ่อ ชาวอินโดนีเซียฉีดวัคซีนโควิดครบแล้วมากกว่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ และทางการอนุมัติให้ใช้วัคซีนจากหลายบริษัท รวมทั้งไฟเซอร์และโมเดอร์นาด้วย บี พี โอ เอ็ม บอกนะครับว่าการที่วัคซีน เอ ดับเบิลยู Corona ไม่ต้องเก็บในอุณหภูมิต่ำมาก และยังสามารถเก็บไว้ได้นาน หก เดือน ทำให้มีความเหมาะสมสำหรับการแจกจ่ายไปยังพื้นที่ต่างๆในอินโดนีเซีย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกาะห่างไกลแล้วก็เข้าถึงได้ยากนะครับ คุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ
Voice of America, V O A, Washington.
ครับในสหรัฐบ้างนะครับจำนวนผู้เสียชีวิตจากพายุเฮอริเคนเอียนหนึ่งในพายุที่รุนแรงที่สุดที่เคยพัดถล่มสหรัฐเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเอ็ด คนในวันอาทิตย์นะครับขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงพยายามช่วยกันค้นหาและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐฟลอริดา พายุเอียนก่อให้เกิดฝนตกหนักและลมพัดแรงบริเวณพื้นที่ชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัฐฟลอริดาติดกับอ่าวเม็กซิโก จนถึงเวลานี้ประชาชนมากกว่า แปดหมื่น คนในรัฐฟลอริดายังคงไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ พายุเฮอริเคนลูกนี้พัดผ่านฝั่งตะวันตกไปทะเลฝั่งตะวันออกของรัฐฟลอริดาก่อนที่จะวกขึ้นเหนือและหอบฝนกลับเข้ามาตกในรัฐเซาท์แคโรไลนาอีกครั้งในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา วันจันทร์นี้นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนจะเดินทางเยือนเปอร์โตริโกซึ่งเป็นหนึ่งในดินแดนในการปกครองของสหรัฐเพื่อประเมินความเสียหายจากพายุเฮอริเคนลูกนี้ก่อนที่จะเยือนรัฐฟลอริดาในวันพุธ ดีแอน คริสเวลล์นะครับเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐบาลกลางสหรัฐหรือฟีมากล่าวในวันอาทิตย์ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามเข้าไปให้ถึงทุกครัวเรือนในพื้นที่ประสบภัยเพื่อสอบถามว่าสมาชิกทุกคนปลอดภัยหรือไม่และว่าบทเรียนจากพายุลูกนี้ก็คือชาวอเมริกันจำเป็นต้องเข้าใจว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นคืออะไรเพื่อสามารถรับมือได้ทันทีเมื่อเกิดภัยพิบัตินะครับ บริษัท CoreLogic ผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินสินทรัพย์ชี้ว่าความเสียหายจากลมพายุต่ออาคารที่อยู่อาศัยและอาคารพาณิชย์ต่างๆในฟลอริดานั้นอาจทำให้บริษัทประกันต้องชดใช้เป็นมูลค่าราว สามหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ขณะที่ความเสียหายจากน้ำท่วมคาดว่ามีมูลค่าราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับถือเป็นเฮอริเคนที่สร้างความเสียหายเป็นมูลค่าสูงที่สุดในอเมริกาในรอบ สามสิบ ปีนะครับ ครับและอีกด้านหนึ่งนะครับ วัคซีนและการรักษาโควิดที่แพร่หลายมากขึ้นก็ช่วยให้ผู้คนจำนวนมากมีความมั่นใจและหันกลับมาเที่ยวนะครับพร้อมใช้บริการสายการบินต่างๆอีกครั้งแต่ไม่ใช่ว่าผู้โดยสารทุกประเภทจะกลับมาบินได้หมดนะครับ วันนี้คุณจนินทร์ภักดีธรรมผู้สื่อข่าวของเรามีรายละเอียดเพิ่มเติมจากสำนักข่าว เอ พี ถึงผู้โดยสารกลุ่มนักธุรกิจที่เป็นกลุ่มสำคัญที่สร้างรายได้สำคัญให้แก่สายการบินมาเสนอครับ
ปัจจุบันผู้คนจำนวนมากรวมทั้งนักท่องเที่ยวในสหรัฐกลับมาโดยสารเครื่องบินอีกครั้ง จนทำให้ระดับของการเดินทางด้วยเครื่องบินบางช่วงของปี สองพันยี่สิบสอง เกือบกลับไปใกล้เคียงหรือดีกว่าในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่จะเกิดการระบาดของโคโรนาไวรัสค่ะ อย่างไรก็ดีกลุ่มที่เดินทางเพื่อติดต่องานหรือ Business Travel ยังคงต่ำกว่าช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง ยี่สิบห้ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำนักข่าว เอ พี ระบุว่าผู้โดยสารกลุ่มนี้มักจ่ายค่าตั๋วโดยสารแพงกว่ากลุ่มอื่นๆพอสมควร จึงมีความสำคัญต่อรายได้และกำไรของสายการบินค่ะ จอห์น แกรนท์ นักวิเคราะห์แห่ง โอ เอ จี ซึ่งเป็นบริษัทผู้ให้บริการข้อมูลการเดินทาง เห็นด้วยและเสริมว่าความท้าทายของธุรกิจสายการบินในการฟื้นตัวนั้น ขึ้นอยู่กับการหวนกลับมาของผู้โดยสารทริปทำงาน ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะกลับมาอย่างเต็มตัวเมื่อใด ทางด้านสมาคม The Global Business Travel Association คาดการณ์ว่าการเดินทางแบบ Business Travel จะไม่กลับมาอยู่ในระดับปกติ จนกระทั่งช่วงกลางปีของปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ซึ่งช้ากว่าที่ทางสมาคมเคยประเมินไว้ถึง สิบแปด เดือนเลยทีเดียว Chuck Stockton หัวหน้านักวิเคราะห์แห่ง Airlines Reporting Corps ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นตัวกลางระหว่างสายการบินและตัวแทนการจำหน่ายแพ็กเกจท่องเที่ยว อธิบายว่าสาเหตุที่การเดินทางประเภทธุรกิจยังไม่ฟื้นตัวกลับมาเหมือนเมื่อก่อน เพราะการเดินทางประเภทนี้มีองค์ประกอบหลายอย่างมากกว่าการท่องเที่ยวเพื่อการพักผ่อน เขายกตัวอย่างเช่นนักธุรกิจบางคนค่ะ ต้องการจะบินไปเยี่ยมลูกค้าที่นครนิวยอร์ก แต่ในสำนักงานที่นิวยอร์กกลับยังไม่มีคนกลับไปทำงาน ดังนั้นการเดินทางประเภทนี้จึงไม่สามารถเกิดขึ้นได้ นักวิเคราะห์ผู้นี้เสริมว่างานสัมมนาและนิทรรศการใหญ่ๆ ถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของการเดินทางติดต่อธุรกิจที่กำลังค่อยๆจะกลับมาค่ะ สายการบินบางแห่งกล่าวว่ายอด Business Travel ลดลง เพราะในช่วงการระบาดของโควิด บริษัทบางที่ได้ตั้งกฎที่เคร่งครัดในการเดินทางด้วยการโดยสารเครื่องบิน เพื่อป้องกันสุขภาพของพนักงาน พร้อมทั้งประหยัดค่าใช้จ่ายไปพร้อมๆกันทางด้านแอนดรูว์ เวเดอร์สัน ผู้บริหารด้านการสื่อสารของสายการบิน Southwest สังเกตว่า ตั้งแต่การเดินทางแบบทริปทำงานเริ่มหวนกลับมาในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ผู้ที่เดินทางมักจะมาจากบริษัทเล็กๆ รัฐบาล หรือบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการศึกษา แต่สำหรับลูกค้านักธุรกิจรายใหญ่ๆ โดยเฉพาะที่อยู่ในแวดวงการเงิน การให้คำปรึกษาและเทคโนโลยีนั้นยังไม่กลับมาดีทางด้านสายการบิน Southwest กล่าวด้วยว่าการโดยสารการบินในเดือนกันยายนจะถูกจับตาเป็นพิเศษ เพราะจะสามารถนำข้อมูลมาใช้เพื่อประเมินการโดยสารในอนาคตของกลุ่ม Business Travel ได้ โดยปกติแล้วการเดินทางแบบธุรกิจจะคึกคักที่สุดในฤดูใบไม้ผลิและมักตื่นตัวอีกครั้งในช่วงเดือนกันยายนและตุลาคมนอกจากนี้สำนักข่าว เอ พี กล่าวว่าลักษณะการเดินทางติดต่อทางธุรกิจได้เปลี่ยนไป เพราะหลายบริษัทเริ่มคุ้นชินกับการอนุมัติงบการเดินทางที่น้อยลงทริปการเดินทางบางครั้งยังถูกเปลี่ยนเป็นแบบการประชุมผ่านวิดีโอคอลแทน หรือไม่ก็ยกเลิกและปรับให้เป็นแบบออนไลน์ไปเลย นอกจากนี้นิทรรศการหรืองานสัมมนาใหญ่ๆ ก็ได้เปลี่ยนรูปแบบเป็นไฮบริด ซึ่งผู้สนใจสามารถเข้าร่วมทางออนไลน์ได้เช่นกันค่ะ Standard and Poor's บริษัทวิเคราะห์ด้านการเงินของสหรัฐระบุว่าแม้ตารางการจัดงานนิทรรศการหรืองานสัมมนาใหญ่ๆในช่วงฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงนี้จะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นแล้ว แต่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยและโควิดสายพันธุ์ใหม่ยังถือเป็นความเสี่ยงสำคัญอยู่ สมาคม The Global Business Travel Association ประเมินว่า Business Travel ในปี สอง พันสิบเก้า มีมูลค่าสูงกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งเม็ดเงินดังกล่าวลดลงไปกว่าครึ่งในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเพราะการระบาดของโควิดสมาคมนี้ยังคาดการณ์ด้วยว่าการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนในช่วงต้นปีนี้ได้ทำให้การสร้างเม็ดเงินจาก Business Travel ของสายการบินน่าจะตกลงมาอยู่ที่เพียง เก้าแสนสามหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ทางนี้สายการบินส่วนใหญ่ของสหรัฐได้รายงานว่ามีกำไรในช่วงไตรมาสที่สองของปีนี้ค่ะ โดยเฉพาะสายการบิน American Airlines และ United ที่สามารถทำกำไรได้เป็นไตรมาสแรก โดยไม่นับรวมถึงเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาล ในไตรมาสที่สาม ซึ่งเป็นไตรมาสปัจจุบัน มีผู้คนออกเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวมากในช่วงดังกล่าว ดังนั้นน่าจะทำให้ทั้งสองสายการบินนี้น่าจะสามารถกลับมาดำเนินธุรกิจแบบไม่ติดลบได้อีกครั้ง จนินทร์ ภักดีธรรม วี โอ เอ ภาคภาษาไทยรายงาน
ขอบคุณครับ คุณจนินครับ และคุณผู้ฟังครับ วิดีโอสารคดี Who is my dad นะครับ ถ่ายทอดเรื่องราวภารกิจการตามหาพ่อของลูกครึ่งไทยอเมริกันที่เกิดในยุคสงครามเวียดนาม ซึ่งสหรัฐส่งทหารเข้าประจำการในไทยหลายหมื่นคน ตอนนี้นำเสนออยู่ในเว็บไซต์ของเรานะครับ และใน Facebook กับ YouTube ของ VOA Thai ด้วย วิดีโอชิ้นนี้นะครับ เล่าเรื่องราวของทายาทที่เกิดจากทหารอเมริกันและแม่คนไทยในช่วงนั้น ซึ่งมีจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนถือเป็นมรดกมนุษย์ของสงครามเวียดนามนะครับ เด็กๆเหล่านี้เติบโตมาพร้อมกับอัตลักษณ์ร่วมจากการที่พ่อของพวกเขาจำนวนมากไม่เคยได้อยู่เคียงข้าง คำว่าพ่อสำหรับเด็กๆกลุ่มนี้จึงเป็นเพียงนามธรรมที่ไร้ตัวตนนะครับ เมื่อทหารอเมริกันเหล่านั้นเดินทางออกจากสมรภูมิและกลับบ้านเกิดที่สหรัฐ สารคดี Who is my dad ภารกิจตามหาพ่อกระเทาะหัวใจลูกครึ่งอเมริกันยุคสงครามเวียดนาม บอกเล่าเรื่องราวนี้นะครับของลูกครึ่งไทยอเมริกัน สาม คน ที่มีจุดเริ่มต้นคล้ายกันนะครับ แต่ก็มีทางเดินที่แตกต่าง จนกระทั่งเทคโนโลยีตรวจหา ดี เอ็น เอ ทำให้เส้นทางของพวกเขามาบรรจบกันอีกครั้งนะครับ ก็สามารถติดตามสารคดีเรื่องนี้ได้ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะครับ รวมทั้งทาง Facebook และ YouTube ของ VOA Thai ด้วยครับ ส่งท้ายวันนี้นะครับ คุณแม่ชาวอเมริกันผู้หนึ่งเปิดเผยเคล็ดลับทำอาหารกลางวันที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ให้ลูกๆไปโรงเรียน เพื่อสนับสนุนการรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะครับ คุณธัญพรสุนทรวงศ์มีรายงานเรื่องนี้ส่งท้ายครับ
เมื่อพูดถึงการทำอาหารกลางวัน คุณพ่อคุณแม่ก็มักจะมีเมนูโปรดสำหรับลูกๆอยู่แล้ว สำหรับผู้ปกครองบางคนในสหรัฐ อาหารจานโปรดเหล่านั้นก็คือแซนด์วิชเนยถั่วและเจลลี่ นอกจากนี้ผลไม้บางชนิดอย่างแอปเปิลและกล้วยก็เป็นที่นิยมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่คุณแม่อย่างเจนนี่มอลเลนจะมีเมนูที่ไม่ธรรมดาสำหรับมื้อกลางวันของลูกๆ โดยการใช้ลูกกวาดรูปลูกตาที่ตลกๆ เพราะเธอได้เรียนรู้ว่าลูกๆจะทานอาหารที่มีประโยชน์ หากอาหารนั้นมีดวงตาที่กินได้ติดอยู่ โดยเด็กๆมักจะหัวเราะไปด้วยในขณะที่ทานอาหารที่มีประโยชน์ อย่างเช่นพริกหยวก กีวี หรืออินทผลัมเป็นต้นค่ะ มอลเลนซึ่งเป็นทั้งนักเขียนและนักแสดง กล่าวว่าลูกกวาดรูปดวงตาเหล่านั้นทำให้การทานอาหารมื้อเที่ยงมีความสนุกยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งนี้มอลเลนได้เขียนเกี่ยวกับอาหารกลางวันในโรงเรียนที่มีความสร้างสรรค์เอาไว้ในหนังสือที่มีชื่อว่า Dictator Lunches Inspired Meals That Will Compel Even the Toughest of Children เธอแนะนำว่าก่อนอื่นเลยจะต้องหาซื้อลูกกวาดที่เป็นรูปดวงตาซะก่อนนะคะ เธอยอมรับนะคะว่าการให้เด็กทานลูกกวาดจะเป็นการสูญเสียสิ่งที่มีคุณค่าทางโภชนาการ แต่มันก็คุ้มค่าหากทำให้เด็กๆยอมทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ นอกจากนี้เคล็ดลับอาหารกลางวันของมอลเลนนั้นยังเป็นการรวมอาหารและงานฝีมือเอาไว้ด้วยกัน เธอต้องใช้กลอุบายต่างๆ เพราะลูกชายทั้งสองคนของเธอไม่ชอบทานอาหารหลายๆชนิด ดังนั้นเธอจึงตกแต่งอาหารให้ดูเหมือนสัตว์ หรือแม้แต่ตัวละครโปเกมอนตัวโปรดด้วย ตัวอย่างของอาหารที่โมเลนสร้างสรรค์ขึ้นมาก็มีเช่นการทำตัวแมลงที่กินได้จากลูกอินทผลัม โดยนำขนมปังแท่งมาทำเป็นขา และแน่นอนว่าต้องมีดวงตาที่เป็นลูกกวาด และเธอยังใช้อาหารจีนที่เหลือมาทำเป็นหมีแพนด้าจากข้าวและสาหร่าย นอกจากนี้เธอยังใส่โยเกิร์ตลงไปในผลไม้เช่นสตรอเบอรี่และราสเบอรี่ จากนั้นโรยด้วยกราโนล่าที่มีส่วนผสมของข้าวโอ๊ตและถั่วอีกด้วยค่ะ มอลเลนกล่าวว่าเมนูอาหารกลางวันของเธอนั้นสามารถทำได้ง่ายๆ แต่ก็ทำให้ลูกชายของเธอคิดว่าพวกเขาได้รับรางวัลใหญ่เลยทีเดียวนะคะ งานศิลปะที่กินได้นั้นทำได้ไม่ยาก และใช้เครื่องมือเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้น เช่นเครื่องปอกผัก ภาชนะรูปทรงต่างๆ และเครื่องตัด รวมทั้งมีดชนิดพิเศษ มอลเลนยังบอกด้วยว่าเธอไม่ต้องหาซื้อส่วนผสมอาหารที่มีความพิเศษแต่อย่างใด เพียงแต่ใช้ของเหลือจากอาหารเย็นในคืนก่อน และของที่ใช้ประจำทุกวันจากตู้เก็บอาหาร และเธอก็มักจะใช้เนยเมล็ดทานตะวันในการแปะติดอาหารที่เป็นงานศิลปะของเธอด้วยค่ะ ทั้งนี้แนวคิดในการทำอาหารให้ดูน่าสนุกนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ ผู้ปกครองชาวญี่ปุ่นบางคนขึ้นชื่อในเรื่องการทำอาหารกลางวันอย่างมีศิลปะที่เรียกว่าอาหารกล่องเบนโตะ พวกเขามักจะปั้นข้าวเป็นรูปสัตว์ต่างๆ และดอกไม้ที่น่ารักน่ารัก หรือการใช้ผักในการทำรูปทรงอื่นๆอีกด้วยนะคะ มอลเลนกล่าวว่าการทำอาหารกลางวันที่ดูสนุกสนานและมีศิลปะสำหรับลูกๆของเธอช่วยบรรเทาความรู้สึกผิดของเธอได้ เพราะเธอเป็นแม่ที่ต้องทำงานไม่ใช่แม่ที่คอยรับส่งลูก ไม่ได้อยู่กับลูกที่สวนสาธารณะหลังเลิกเรียนทุกๆวัน ดังนั้นอาหารกลางวันที่เป็นเหมือนงานฝีมือของเธอนั้น จึงเป็นสิ่งที่เธอใช้เตือนใจลูกๆว่าเธอคิดถึงพวกเขาอยู่เสมอค่ะ นอกจากนี้มอลเลนยังต้องการสอนนิสัยการทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพให้กับลูกๆด้วย โดยเธอบอกว่าการให้เด็กทานผักตั้งแต่อายุยังน้อย เมื่อเติบโตขึ้นพวกเขาก็จะทานแต่อาหารที่มีประโยชน์ และยังเป็นวิธีที่ดีในการให้เด็กๆได้ลองอาหารจากวัฒนธรรมอื่นๆ ถึงแม้ว่าจะต้องหลอกล่อกันบ้างก็ตามค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ครับและที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้ผมทรงพจน์สุภาผลผู้รายงานครับ
Voice of America, Washington. Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรารัตน์ครับ
การคิดหาเมนูอาหาร การปั้นแต่งอาหารทำให้อาหารน่าสนใจให้ลูกๆหลานๆ คือใครที่เลี้ยงลูกแล้ว แล้วตอนนี้ได้เลี้ยงหลานแล้วเนี่ย <laughs> น่าจะเข้าใจ <coughs> น่าจะเข้าใจอารมณ์พวกนี้ได้ดีนะ คุณทรงพจน์ว่ามันไม่ง่ายเลยนะ ที่จะทำให้เด็กๆรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ตามที่
ครับ
พ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าเตรียมไว้ให้เขาในแต่ละมื้อเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เป็นศิลปะแล้วก็เป็นความท้าทายอย่างยิ่งเลยนะคะ
ต้องใช้ความอดทนมากเลยครับเพราะว่าในครั้งในวันแรกๆสัปดาห์แรกๆหรือว่าเดือนแรกๆเราอาจจะสนุกกับการทำอย่างนี้แต่ว่าต้องคิดดูว่าทำหลายๆปี ต้องต้องใช้ความรักจริงๆและความอดทนจริงๆจะทำได้นะครับในทุกวันที่ให้ลูกๆเนี่ยได้นำเข้ากล่องที่มีความสนุกสนานความน่ารักเนี่ยคือพ่อแม่ต้องทุ่มเทอย่างมากเลยฮะแล้วก็ต้อง มีความอดทนอย่างสูงเลยทีเดียว
ค่ะ อันนี้ อันนี้กลั่นจากหัวใจเลยใช่ไหมคะ
เสียงหลังๆเริ่มเครือฮะหลังๆเริ่มเครือ
เริ่มเครือจบรายการก็ไปเช็ดน้ำตาป้อยๆ เอาละค่ะ เห็นใจและเข้าใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณทรงพจน์